สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง BETSAND โปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเจอกันของทีมอันดับที่ ห้า ของตารางอย่างทัพไก่เดยทอง TOTTENHAM HOTSPUR ครับ เปิดรัง TOTTENHAM HOTSPUR สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับสำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ at betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand ดอท คอม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยสถิติการพบเจอกันของทั้งสองทีมถือว่าสูสีกันครับ หลังแบ่งผลัดกันแพ้ชนะไปคนละสองเกม และอีกหนึ่งเกมเป็นการเสมอกันนะครับ สถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านทัพไก่เดยทอง TOTTENHAM HOTSPUR ฟอร์มช่วงหลังถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ หลังพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้เลย แบ่งเป็นเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสี่เกมครับ ส่วนผลงานในบ้านก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ หลังแพ้รวดมาแล้วสามเกมติด เกมนี้ด้วยการนำทัพของอังเกบอสเตคูกูครับ จะพาทัพไก่เดยทองมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีกูยินโม วิคาริโอ รับหน้าที่เฝ้าเสา เบนดาวิดยืนเป็นคู่เซนเตอร์ ร่วมกับคริสเตียนโรเมโร บิสซูมาคุมเกมแดนกลางร่วมกับเดยันคูดูเซฟสกี้ ส่วนทีเด็ดเกมรุกจะเป็นทางด้านเดชาลิสันกับซองอึงมินครับส่วนสถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านทีมเยือนอย่างทัพสาริกาดงนิวคาสเซิลฟอร์มโดยรวมถือว่าทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานครับ หลังพวกเขาเก็บชัยมาได้แค่สอง เสมอไปหนึ่ง แพ้ไปถึงสอง ส่วนผลงานนอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ หลังพวกเขาเก็บชัยได้แค่หนึ่ง เสมอหนึ่ง และแพ้ไปถึงสามเกม เกมนี้ด้วยการนำทัพของเอ็ดดี้ฮาวจะพาทัพมาในแผน สี่ สาม สาม โดยจะมีมาตินดูดาฟการับหน้าที่เฝ้าเสา เอมิน คาฟ ยืนเป็นคู่เซนเตอร์ร่วมกับฟาเบียน แซ บูโน่ กีมาไล บัญชาเกมแดนกลาง และทีเด็ดเกมลุกจะเป็นทางด้าน แอนโทนี กอร์ดอน มิเกล อันมิรอน และอเล็กซานเดอร์ อิกซักครับ เกมนี้เปิดราคามาที่เจ้าบ้านทัพไก่เดยทอง TOTTENHAM HOTSPUR ต่อคู่แข่งอยู่ราคาปอปอครับ ทั้งคู่ต่างมีฟอร์มการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐานด้วยกันทั้งคู่ โดยทีมเยือนอย่างทางด้านทัพสาริกาดง ฟอร์มนอกบ้านก็น่าเป็นห่วง เกมล่าสุดเพิ่งโดนยำเละมา สามประตูต่อศูนย์ ส่วนทางด้านทัพไก่เลยทองก็ไร้ชัยมาแล้ว ห้า เกมติด แต่ถ้าว่าทัพสาริกาดงนิวคาสเซิลมีแนวทางการเล่นที่หลากหลาย และเกมลุกเกมรับประสานงานกันได้ดีกว่า นักเตะสำรองก็ผลัดกันเปลี่ยนได้ตลอด ต่างจากเจ้าถิ่นที่ตำแหน่งรองคุณภาพไม่ถึง จึงทำให้ต้องใช้แต่แข้งเดิมๆ แผนเดิมจนคู่แข่งจับทางได้ บวกกับนักเตะเหนื่อยล้าสะสมที่ทีมไม่สามารถ rotation ได้ เกมนี้เชื่อว่าทีมเยือนมีศักยภาพความพร้อมที่มากกว่า และน่าจะบุกไปแบ่งแต้มกับเจ้าถิ่นมาได้ และบางทีอาจจะบุกเก็บชัยเหนือคู่แข่งมีโอกาสเป็นไปได้ครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ